JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ทำความสะอาดเมืองเย่ อย่างไรก็ตามพวกเขารู้สึกผิดหวังกับความจริงที่ว่าจ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนดูเหมือนจะไม่จากไปพวกเขาจะอยู่ในตระกูลเย่เป็นเวลานาน คนโง่จากทั้งสองนิกายไม่รู้ว่าจ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนอยู่ในตระกูลเย่โดยมีงานต้องทำ พวกเขาจะไม่มีวันจากไปก่อนที่เย่เซียวจะกลับมา หากพวกเขาจากไปก่อนที่จะพบกับเย่เซียวพวกเขาจะถูกผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ต่อยจนตาย เมื่อเย่ฉางเทียนหายตัวไปผู้อาวุโสทั้งสามก็โกรธมากผู้คนในพระราชวังจันทราเย็นถูกส่งออกไปตามหาปรมาจารย์ของพวกเขาแต่ไม่ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใดๆชายชราทั้งสามค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับลูกศิษย์ที่รักของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงส่งจ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนกลับไปที่เมืองเย่เพื่อนำเย่เซียวกลับมาแม้ว่าทั้งสองคนเพิ่งกลับมาที่นิกายก็ตาม หากเจ้าล้มเหลวที่จะพาน้องชายของเจ้ากลับมาอย่ากลับมาเล่ยตาตี้โกรธมากถ้าเจ้าไม่สามารถทำงานง่ายๆแบบนั้นได้บางทีเจ้าควรไปทำเรื่องไร้สาระในสวนและยอมรับชะตากรรมของเจ้าเป็นขยะไร้ประโยชน์สองชิ้น จ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนเพิ่งกลับมาที่นิกายและถูกส่งกลับไปทำภารกิจใหม่พวกเขาทำอะไรไม่ถูกและเคร่งขรึม พวกเขาตัดสินใจว่าคราวนี้เราจะพาเย่เซียวกลับไปไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีวันอยู่ได้ดีในนิกายอีกต่อไป เมื่อเย่เซียวกลับมาที่เมืองเย่ขณะที่เขายังคงบินอยู่บนท้องฟ้าเขาก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างผิดปกติ รอบๆบ้านของตระกูลเย่มีพลังปราณที่ไม่เป็นมิตรมากมายแม้ว่าคนเหล่านั้นจะพยายามซ่อนพลังปราณของพวกเขาแต่พวกเขาไม่สามารถซ่อนจากความรู้สึกทางจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยมของเย่เซียวได้ เย่เซียวจำพลังปราณของคนเหล่านั้นได้และยืนยันว่าพวกเขามาจากนิกายแสงตะวันศักดิ์สิทธิ์และนิกายแสงดาราศักดิ์สิทธิ์ มันทำให้เขาหงุดหงิดมากอย่างไรก็ตามโดยไม่ต้องคิดอีกเขาเริ่มการโจมตีและกำจัดคนเหล่านั้นออกไปในเวลาอันสั้นเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงยังไม่โจมตีตระกูลเย่ เขาแข็งแกร่งมากจนเพียงสะบัดร่างก็สามารถฆ่าคนเหล่านั้นได้ทั้งหมด ทั้งสองกลุ่มที่จัดหาสถานที่ซ่อนตัวถูกหยั่งรากลึกโดยเย่เซียวภายในช่วงเวลาสั้นๆคืนนั้นในความเงียบสงัดแห่งความมืดกลิ่นเลือดอบอวลไปทั่วเมืองเย่ วันถัดไป ทุกกลุ่มในเขตศักดิ์สิทธิ์พยากรณ์ต่างตกตะลึงพวกเขารู้คร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้น ท้ายที่สุดแล้วตระกูลทั้งหมดก็เชื่อมโยงกันพวกเขารู้ว่าทั้งสองกลุ่มได้ทำบางสิ่งที่ดูเหมือนจะผิด พวกเขาไม่รู้ว่าทั้งสองกลุ่มกำลังช่วยเหลือใครอยู่แต่พวกเขามั่นใจว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อนของตระกูลเย่ เมื่อคนของทั้งสองนิกายมาถึงเมืองเย่ทั้งสองกลุ่มปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นบรรพบุรุษของทั้งสองตระกูลกลุ่มอื่นรู้ว่าทั้งสองกลุ่มกำลังวางแผนอะไร เห็นได้ชัดว่าทั้งสองกลุ่มต้องการแทนที่ตระกูลเย่ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเขตศักดิ์สิทธิ์พยากรณ์ ในความเป็นจริงกลุ่มอื่นๆต่างก็มีความสุขที่รู้ว่าผู้คนกำลังวางแผนต่อต้านตระกูลเย่แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะประกาศความจงรักภักดีต่อตระกูลเย่แต่พวกเขาก็ไม่เชื่ออย่างจริงใจท้ายที่สุดแล้วตระกูลเย่ก็กลายเป็นกลุ่มที่โดดเด่นที่สุดเพียงเพราะได้รับการสนับสนุนจากพระราชวังเมฆหมอกพระราชวังฉงหัวและ พระราชวังจันทราเย็น จริงๆแล้วตระกูลเย่ควรเป็นเพียงกลุ่มชนชั้นกลางในเขตศักดิ์สิทธิ์พยากรณ์นอกจากนี้ครึ่งหนึ่งของคนในตระกูลตระกูลเย่ได้เสียชีวิตไปไม่นานก่อนหน้านี้ซึ่งหมายความว่าตระกูลเย่ควรจะอ่อนแอกว่าปกติด้วยซ้ำเนื่องจากผู้มีอิทธิพลบางคนกำลังจะต่อสู้กับเย่เซียวนิกายอื่นๆต่างก็ดีใจที่เห็นมันเกิดขึ้นพวกเขาทั้งหมดคิดว่าคนเหล่านี้จะประสบความสำเร็จสำหรับกลุ่มใครก็ตามที่กล้าที่จะต่อต้านกลุ่มเย่กำลังประกาศสงครามกับสามนิกายที่ทรงพลังที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มเย่ซึ่งหมายความว่าคนเหล่านี้ควรมีอำนาจเหนือกว่าด้วย ดูเหมือนว่าตระกูลเย่กำลังจะถูกกวาดล้างภายในระยะเวลาอันสั้นอย่างไรก็ตามก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นคนเหล่านั้นถูกฆ่าตายหมด มันทำให้ทุกกลุ่มหวาดกลัวอย่างแน่นอนตระกูลเย่ทรงพลังขนาดนี้จริงหรือ หลังจากกวาดล้างผู้คนของทั้งสองนิกายและชนเผ่าพื้นเมืองทั้งสองแล้วเย่เซียวก็กลับมาที่ตระกูลเย่และสัมผัสได้ถึงจ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนอย่างประหลาดใจเขารู้สึกประหลาดใจ เจ้าไปอยู่ที่ไหนมาจ้านหยุนเฟยโกรธเคืองเมื่อเห็นเย่เซียว เจ้าไม่ได้บอกข้าเหรือว่าเจ้าจะอยู่บ้านเราเพิ่งจากไปไม่นานและเจ้าก็จากไปแล้วเจ้าช่วยฝากข้อความถึงเราได้ไหมอย่างน้อยก็แจ้งให้เราทราบว่าเจ้ากำลังจะไปไหนไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับที่ที่เจ้าจากไป เจ้าเพิ่งหายไปในความเป็นจริงมันรู้สึกเหมือนกับว่าเย่เซียวถูกลักพาตัวมากกว่า นั่นเป็นสาเหตุที่พี่ชายสองคนกังวลมากสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาต้องการคือความตายแห่งอนาคตของนิกายของพวกเขา เมื่อพวกเขาเห็นเย่เซียวพวกเขาไม่รู้สึกมีความสุขแต่โกรธเท่านั้นพวกเขาอยากจะทุบตีเขาอย่างหนักเพื่อบรรเทาความเครียดในใจ เออข้าเพิ่งออกไปเที่ยวมาสักพักข้ายังใหม่ต่อโลกนี้ทุกอย่างน่าสนใจสำหรับข้าเย่เซียวลูบหัวพี่ชายเจ้าไม่รู้หรอกว่ามีสาวสวยกี่คนในเขตนี้สาวงามทุกประเภทก็แค่เดินบนถนน จ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนมองหน้ากันพวกเขาได้ยินเย่เซียวแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเย่เซียวถึงพูดแบบนั้น ชงเซียวฟังนะระวังเมื่อเจ้าพิจารณาเริ่มต้นความสัมพันธ์จ้านหยุนเฟยถอนหายใจขณะมองดูเย่เซียวราวกับว่าเย่เซียวเป็นเด็กที่ไม่อาจไถ่ถอนได้ ถูกต้องพี่จ้านพูดถูกเป็นเรื่องจริงที่เจ้าควรอยู่ในตำแหน่งสูงสุดในขณะนี้แต่เจ้าต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์อย่าให้ความสำคัญกับมันมากเกินไปบางครั้งทำมากไปก็กลับไปไม่ได้ เมื่อเจ้าคิดถึงใครสักคนเจ้าจะสูญเสียมันไปตลอดกาล จูจิวเทียนก็ถอนหายใจเช่นกัน การอกหักยังดีกว่าการถูกทิ้งให้อยู่กับหัวใจที่แตกสลายไม่มีอะไรยากไปกว่าการนอนไม่หลับคืนแล้วคืนเล่าหลังจากที่เธอจากไป จูจิวเทียนดูเหมือนมีอารมณ์อ่อนไหว พี่ชายเจ้ากำลังพูดถึงอะไรเจ้าช่วยทำให้เข้าใจง่ายขึ้นได้ไหมข้าไม่เข้าใจเจ้าเย่เซียวรู้สึกสับสน ข้าพูดอะไรนะผู้หญิงสวยไม่ใช่เหรอนั่นคือทั้งหมดมีอะไรเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือไม่เจ้าสองคนกำลังทำอะไรอยู่ทำไมอารมณ์อ่อนไหวขนาดนี้ ข้าก็แค่หาข้อแก้ตัวมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ในโลกนี้ไม่ใช่ทุกคนจะเกิดมาเพื่อเป็นผู้ฝึกฝนผู้หญิงมีโอกาสน้อยที่จะเป็นผู้ปลูกฝังเจตจำนงของสวรรค์แสวงหาความยุติธรรมเมื่อเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ประการหนึ่งก็จะอ่อนแอไปในอีกแง่หนึ่งผู้หญิงที่สวยมักจะอ่อนแอในการฝึกฝนยิ่งพวกเธอสวยมากเท่าไหร่พวกเธอก็จะยิ่งสนใจการฝึกฝนน้อยลงเท่านั้น ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ รักง่ายยากที่จะมีชีวิตอยู่ มีตัวอย่างมากมายในชีวิตจริงเพราะว่าพวกมันสวยงามมากพวกเขาจึงไม่ต้องกดดันตัวเองให้ทำอะไรยากๆความงามคือพลัง ดูเจ้าสิผู้ฝึกฝนขั้นเต๋าหยวนที่เหนือกว่าเจ้ามีชีวิตอยู่ได้อีกอย่างน้อย หนึ่งพัน ปีเมื่อเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเจ้าจะมีอายุยืนยาวขึ้น เมื่อเจ้าระดับเก้าเจ้าอาจสามารถกลายเป็นอีกตำนานหนึ่งของโลกที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายพันปี เจ้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมเมื่อผู้หญิงเริ่มติดตามเจ้าแสดงว่าเจ้ายังเด็กทั้งคู่อย่างไรก็ตามเมื่อเธอแก่ตัวลงและตายไปพร้อมกับร่างกายที่แก่ชราเจ้ายังคงเป็นชายหนุ่มเจ้าต้องดูเธอตายและเจ้าไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้หากเจ้ามีลูกเจ้าหวังว่าพวกเขาจะมีความสามารถเหมือนเจ้าไม่เช่นนั้นเจ้าจะต้องดูพวกเขาตายด้วย เจ้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความตายสิ่งที่เจ้าควรกังวลคือการเผชิญหน้ากับความตายของคนที่เจ้ารักแม้ว่าเจ้าจะต่อสู้กับเจตจำนงของสวรรค์ที่จะยืดอายุของพวกเขาพวกเขาก็มีชีวิตอยู่ได้เท่านั้นไม่เกิน สองสาม ทศวรรษ ใจของเจ้าจะแหลกสลายครั้งแล้วครั้งเล่าวันแล้ววันเล่าจิตใจของเจ้าจะแก่ขึ้นเรื่อยๆครั้งแล้วครั้งเล่าเจ้าต้องดูพวกเขาจากไป หัวใจของเจ้าจะเจ็บปวดครั้งแล้วครั้งเล่า ในท้ายที่สุดเจ้าจะพบว่าไม่ว่าเจ้าจะมีพลังในการฝึกฝนมากแค่ไหน เจ้าก็ยังทำอะไรไม่ถูกเมื่อต้องเผชิญกับพลังแห่งกาลเวลาทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานจากมันแม้แต่สิ่งที่ดีที่สุดในจักรวาล จ้านหยุนเฟยกล่าวว่าในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรชิงหยุนผู้คนจำนวนมากมีพลังมากเมื่อพวกเขายังมีชีวิตอยู่จนต้องก้าวไปข้างหน้าเพื่อเข้าสู่อาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์เท่านั้น อย่างไรก็ตามพวกเขาก็หยุด พวกเขาอยากจะตายในอาณาจักรชิงหยุน พวกเขาไม่ต้องการเข้าสู่อาณาจักรบนเพราะพวกเขาไม่ต้องการเผชิญกับชีวิตที่ยืนยาวอีกต่อไป การมีชีวิตอยู่ตลอดไปนั้นโหดร้ายที่สุด ปัญหาของผู้แข็งแกร่งที่ไหนสูงกว่าก็หนาวกว่า ความคิดของพวกเขาแก่เกินไปที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ว่าพวกเขาจะดูดีแค่ไหนหัวใจของพวกเขาก็เน่าเปื่อยอยู่แล้ว หากเจ้าต้องการไปยังอาณาจักรที่สูงกว่าเจ้าต้องระวังเรื่องการจริงจังในความสัมพันธ์มันง่ายที่จะรักแต่ยากที่จะมีชีวิตอยู่ พวกเขาทั้งสองมองไปที่เย่เซียวที่เป็นกังวลแทนเขาน้องชายคนเล็กของเรากำลังปลูกความรักครั้งแรก หากเขาเจอผู้หญิงผิดและได้รับบาดเจ็บชีวิตที่เหลือของเขาก็จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของความล้มเหลว เย่เซียวได้รับการรู้แจ้งเขารู้ว่าพี่ชายสองคนอยากให้เขามีชีวิตที่ดีอย่างจริงใจนั่นเป็นสาเหตุที่พวกเขาพยายามพูดอย่างหนักจริงๆแล้วในตอนแรกเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างว่าข้าเดาว่าพวกเจ้าสองคนคงผ่านเรื่องราวความรักที่น่าจดจำมาบ้างแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาพูดว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเธอแก่ตัวลงและตายด้วยร่างกายที่แก่ชราเจ้ายังคงเป็นชายหนุ่มเจ้าต้องดูเธอตายและไม่มีอะไรที่เจ้าสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เย่เซียวรู้สึกสะเทือนใจ เขารู้สึกเศร้าสร้อยอยู่ในใจมันจะน่าสังเวชกว่านี้ขนาดไหน จะเป็นคนที่ทำอะไรไม่ถูกได้มากกว่านี้สักแค่ไหนเย่เซียวถอนหายใจ โชคดีที่ข้าไม่ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานนั้น ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกกังวล จุนหญิงเหลียนจะไม่มีปัญหาซูเย่ก็เช่นกันพวกเขาทั้งสองมีหลักฐานอันทรงพลังจุนหญิงเหลียนจะขึ้นไปยังอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์กับข้ามันจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเธอซูเย่เย่อยู่ที่นั่นข้าเกรงว่าข้าจะต้องไล่ตามเธอ แต่แล้วปิงเอ๋อล่ะ ปิงเอ๋อเป็นผู้ฝึกฝนที่มีพรสวรรค์ซึ่งหายไปหลายวันเธอจะไม่สามารถตามข้าทันได้ด้วยตัวเอง หากข้าสามารถหาเธอและมอบผลไม้ให้เธอได้ เธอจะได้รับการส่งเสริมและมาพร้อมกับข้าไปยังอาณาจักรบนถ้าข้าไม่เห็นเธอก่อนที่จะขึ้นสู่โลกเบื้องบนข้าเกรงว่าเธอจะต้องอยู่ในโลกนี้ไปอีกนานจะเกิดอะไรขึ้นถ้า เขาไม่ต้องการที่จะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาแค่อยากไปหาปิงเอ๋อให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และมอบผลไม้ให้เธอ ปัญหาคือเขาจะไปตามหาเธอที่ไหนในโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ เธออาจจะออกจากอาณาจักรชิงหยุนใช่ไหมเขาจมอยู่กับความรู้สึกที่ซับซ้อนและได้แต่ถอนหายใจยาว ข้าอยากรู้ว่าตอนนี้สาวน้อยอยู่ที่ไหนเธอมาโดยไม่มีป้ายบอกทางแต่เธอก็จากไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยข้าจะไปหาเธอได้ที่ไหน พี่ชายข้าไม่มีปัญหาข้าออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์และชมวิวเท่านั้นข้าเห็นสาวสวยมากมายแต่ข้าชอบชมวิวเป็นหลักเย่เซียวถอนหายใจและพูดว่ายังไงก็เถอะ พี่ชายทำไมเจ้ากลับมาเร็วขนาดนี้ หมายความว่ายังไงเจ้าไม่มีปัญหาเราอยู่ในวัยของเจ้าเจ้าไม่คิดว่าเราจะเห็นความปรารถนาที่เพิ่มขึ้นในใจเจ้าเหรอจ้านหยุนเฟยไม่เชื่อเขา ดังนั้นเขาจึงพูดว่าดูเจ้าสิ เจ้ามีความรักอย่างแน่นอนเพลิดเพลินกับทิวทัศน์เจ้าเลวร้ายยิ่งกว่าหมูที่พูดโกหก เย่เซียวพูดไม่ออกและเขินอายเจ้าหมายถึงอะไรความปรารถนาที่เพิ่มขึ้นของข้า เจ้าหมายถึงอะไรว่าข้าแย่กว่าหมูข้ารู้ว่าคำพูดของข้าบางครั้งดูไม่น่าเชื่อแต่อย่างน้อยข้าก็ดีกว่าหมู จ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนคอยบอกเขาทุกประการถึงข้อเสียของการตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งและในที่สุดก็เข้าสู่เรื่องที่แท้จริงเรามาที่นี่เพราะอาจารย์ทั้งสามของเจ้าต้องการให้เจ้ากลับมาเรามาที่นี่เพื่อพาเจ้ากลับจ้านหยุนเฟยพูดอย่างขมขื่นครั้งที่แล้วเราไม่ได้พาเจ้ากลับและเราก็ถูกทุบตีเหมือนนรก เย่เซียวรู้สึกตกใจ โลกอยู่ในระเบียบจะเกิดภัยพิบัติจูจิวเทียนกล่าวว่ามากับเราเราเสี่ยงไม่ได้ที่จะทิ้งเจ้าไว้ที่นี่ ดูสิเจ้าต้องเข้าใจเมืองเย่จะปลอดภัยหากไม่มีเจ้าเท่านั้นเมื่อจ้านหยุนเฟยกล่าวเช่นนั้นเย่เซียวก็พยักหน้าเห็นด้วย มันเป็นเรื่องจริง เย่เซียวเป็นเหมือนระเบิดที่เขาอยู่ที่ซึ่งเหตุร้ายเกิดขึ้น พระราชวังจันทราเย็นสูญเสียโอกาสในการกลายเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในบรรดาสามฝ่ายเนื่องจากอีกสองฝ่ายต้องการฆ่าเย่เซียว อย่างไรก็ตามเย่เซียวต้องแน่ใจว่าตระกูลเย่ปลอดภัยหากเกิดอะไรขึ้นที่นี่เขาควรจะปรากฏตัวเพื่อช่วยคนของเขาหรือไม่ ในความเป็นจริงหากเขาไม่ตัดสินใจตอนนี้มันจะยากขึ้นสำหรับเขาที่จะตัดสินใจออกไปเมื่อพ่อแม่ของเขาเย่กงซูและเย่หนานเทียนกลับมา ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แม่และลูกชาย ภัยพิบัติกำลังจะมาเยือนอาณาจักรชิงหยุนข้าคือผู้ฝึกฝนระดับสูงที่ซ่อนอยู่ข้าต้องปรากฏตัวและกอบกู้โลก ข้าไม่ได้อยู่ในโลกแห่งการต่อสู้อีกต่อไปแต่ตำนานของข้าก็ไม่มีวันตาย นี่เป็นเหตุผลที่ดีทีเดียวสำหรับข้าที่จะก้าวเข้าสู่การต่อสู้ เย่เซียวกลอกตาขณะคิดจากนั้นจึงพยักหน้าข้าเห็นข้าจะไปกับเจ้าพี่ชาย จ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนต่างรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินคำตอบของเย่เซียว โชคดีที่เขาตอบตกลงไม่เช่นนั้นถ้าเรากลับไปที่นิกายโดยไม่มีลูกศิษย์ที่รักของผู้เฒ่าทั้งสามเราจะถูกทุบตีอย่างหนักอีกครั้งพวกเขาตัวสั่นขณะคิดถึงเรื่องนี้ มันน่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้ สองวันต่อมาในที่สุดเย่กงซูและเย่หนานเทียนก็กลับมาที่เมืองเย่ เมื่อเย่กงซูเห็นเมืองซึ่งเธอคุ้นเคย เธอก็ตื่นเต้นจนแทบจะวิ่งไปที่บ้านของตระกูลเย่เย่หนานเทียนตามเธอไม่ทันด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเมื่อเธอเข้าใกล้ประตูบ้านตระกูลเย่เธอก็ชะลอตัวลงแล้วหยุด เธอตัวแข็งอยู่หน้าประตู มันคืออะไรเย่หนานเทียนถามเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆกงซูถึงลังเล ข้ากำลังคิดว่าดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะน้ำตาข้าไม่ได้เจอลูกชายมาหลายปีแล้วข้าไม่ใช่แม่ที่อยู่กับเขาเขาจะเกลียดข้าไหมเขาจะปฏิเสธที่จะยอมรับข้าหรือไม่ น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอและหยดลงมาบนแก้มของเธอข้าไม่ใช่แม่ที่ดีข้าขาดความรับผิดชอบเกินกว่าจะได้รับความรักจากเขา เย่หนานเทียนพยายามปลอบใจเธอเซียวเซียวเป็นเด็กดีเขาคิดถึงเจ้าตลอดเวลาเขาถามข้าเกี่ยวกับแม่ของเขาหลายพันครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าเขาจะมีความสุขที่สุดที่ได้พบเจ้ากลับมาข้าแน่ใจ เย่กงซูยังคงลังเลเธอยังไม่ก้าวไปข้างหน้าเลยด้วยซ้ำ คนอื่นๆแทบรอไม่ไหวที่จะกลับบ้านหลังจากจากไปเป็นเวลานานแต่จริงๆแล้วเธอก็ลังเลที่จะกลับมาเพื่อกลับไปหาลูกชายของเธอณตอนนี้ ประตูบ้านเปิดออกอย่างกระทันหัน ด้านหลังประตูมีทางเดินยาวซึ่งปูด้วยพรมสีแดงและมีกลีบดอกอยู่ทั่วสนามหญ้ากำแพงบ้านแม้แต่ท้องฟ้าก็ดูเป็นสีแดงเพราะดอกไม้ อย่างไรก็ตามไม่มีใครอยู่ในลานบ้านซึ่งทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาน้อยลง เย่กงซูกลั้นปากของเธอเองและหลั่งน้ำตาเธอมีความสุขมาก สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเธอคือการต้อนรับลูกชายของเธอ ไม่มีใครทักทายเธอแต่เธอก็ไม่ต้องการใคร คนอื่นๆก็ตกใจเช่นกัน สิ่งที่เย่เซียวทำไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึงแต่ค่อนข้างมีประสบการณ์เมื่อประตูถูกเปิดสิ่งที่ปรากฏให้เห็นมีเพียงสีแดงเท่านั้นมันทำให้พวกเขามีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างแน่นอน อีกด้านหนึ่งของพรมแดงในโลกของสีแดง เงาสีขาวแวบขึ้นมา ชายหนุ่มในชุดขาวล้วนค่อยๆเดินออกมาจากข้างในผู้มีใบหน้าราวกับหยกอุ่นสูงหล่อเหลาราวกับว่าเขามาจากสวรรค์ เขาเดินช้าๆบนพื้นสบายๆสง่างามและสง่างามมากทีละก้าวเขาไม่ได้เดินแตกต่างไปจากปกติแต่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังเคลื่อนไหวไปพร้อมกับเขาราวกับว่าโลกเป็นส่วนหนึ่งของเขา เมื่อชายหนุ่มปรากฏตัวขึ้นสีแดงก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ดูเหมือนภาพวาดจะกลายเป็นภาพยนตร์ช่างเป็นฉากที่ชวนฝันจริงๆชายหนุ่มดูตื่นเต้นมากในสายตาของเขามีแรงกระตุ้น เย่เซียว เมื่อเขาปรากฏตัวเย่กงซูก็อุทานด้วยความตกใจเธอกำลังตัวสั่นดวงตาของเธอเบลอเพราะน้ำตาที่ไหลออกมาและหยดลงจากแก้มของเธอ นั่นคือลูกของข้าเหรอ นั่นคือลูกชายของข้า เขาหล่อมาก สง่างามมาก ลูกชายของข้าเขาเป็นลูกชายของข้าน้ำตาของเธอไหลออกมาไม่หยุดความผูกพันระหว่างแม่ลูกปรากฏอยู่ในใจ น้ำตาทำให้ดวงตาของเธอพร่ามัวแต่เธอแน่ใจว่าคนที่อยู่อีกด้านหนึ่งของพรมคือลูกชายของเธอนั่นคือลูกชายของข้า เธอจะจำเขาได้ตั้งแต่แรกพบไม่ว่าเย่เซียวจะปรากฏตัวที่ไหนหรือเมื่อไหร่ก็ตาม เขาเป็นส่วนหนึ่งของข้า เมื่อเย่เซียวเห็นเย่กงซูเขาก็ตกใจมากเขาเคยคิดว่าเขาจะไม่หวั่นไหวเพราะเขามีพลังมากพอที่จะไม่ขยับ อย่างไรก็ตามความจริงพิสูจน์ว่าเขาคิดผิดเมื่อเขาเห็นแม่ของเขาเขาก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไปไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถหยุดอารมณ์ได้ เธอเป็นแม่ของข้าในชีวิตนี้ใช่ไหม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้พบกับเย่กงซูเมื่อเขาช่วยเหลือคู่รักทั้งสองในชาติที่แล้วเขาได้เฝ้าดูพวกเขาจากระยะไกลแม้ว่าเขาจะไม่เห็นหน้ากันแต่เขายังคงเห็นใบหน้าของเย่กงซูผ่านจิตใจฝ่ายวิญญาณของเขา อย่างไรก็ตามความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับเย่กงซูไม่สำคัญในขณะนี้สิ่งเดียวที่เติมเต็มหัวใจของเขาคือความคิดเดียวแม่นั่นคือแม่ของข้า เย่เซียวรู้ว่าตัวเขาเองไม่ได้สั่นไหวเขารู้ว่ามันเป็นเศษวิญญาณของเย่เซียวที่แตกหัก แม้ว่านายน้อยเย่เซียวผู้โง่เขลาจะไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยยอมแพ้การได้เจอแม่ของเขาเพราะเขาไม่ได้เจอแม่ของเขาตั้งแต่เขาเกิด สำหรับเด็กคนใดก็ตามถือเป็นความเสียใจในชีวิต นั่นคือเหตุผลที่เย่เซียวราชาเซียวไม่พยายามระงับอารมณ์แต่เขากลับตัดสินใจปล่อยมันไปดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงและดูเหมือนว่าเขาจะร้องไห้ออกมาเหมือนเย่กงซู เมื่อเขาเดินไปได้เพียงครึ่งทางเย่กงซูก็วิ่งมาหาเขาราวกับสายลมและกอดเขาไว้ในอ้อมแขนแน่นเธอกอดเขาไว้แน่นจนสะอื้นทั้งน้ำตาเย่เซียวรู้สึกว่าน้ำตาของเธอเปียกโชกเสื้อผ้าของเขาทันที เซียวเซียวลูกชายของข้าเย่กงซูสั่นเทา เธอโหยหาช่วงเวลานี้มากจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป ความโศกเศร้าความรักความห่วงใยและความปรารถนาล้วนปะปนอยู่ในน้ำตา สิบแปด ปีเย่กงซูคิดถึงเขาทุกวันเธอถามคำถามเกี่ยวกับลูกชายที่รักของเธอในหัวของเธอเองเขาสูงเท่าไหร่ตอนนี้เขาควรจะสวมเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมเขาดูเหมือนอะไร เธอจินตนาการถึงรูปลักษณ์ของลูกชายของเธอครั้งแล้วครั้งเล่า ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง การรวมตัวใหม่ เนื่องจากเย่กงซูถูกกักขังอยู่ในพระราชวังเธอไม่เคยหยุดคิดถึงเย่เซียววันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าไม่มีอะไรอื่นที่จะครอบงำจิตใจของเธอได้ ตอนนี้เมื่อเธอเห็นลูกชายของเธอ ในที่สุดเธอก็ตระหนักได้ว่าสิ่งที่เธอจินตนาการไว้นั้นซีเซียวเมื่อเปรียบเทียบกับคนจริงๆขณะที่เธออุ้มเย่เซียวไว้ในอ้อมแขนเธอรู้สึกเหมือนกำลังกุมโลกทั้งใบไว้ ถ้าเย่หนานเทียนรู้ว่าเย่กงซูกำลังคิดอะไรอยู่เขาจะสบายใจขึ้นหรืออิจฉามากขึ้นไม่ว่ายังไงก็ตามเย่กงซูเพียงรู้สึกมีความสุขและปลอบใจในขณะนี้ เธอกำลังยิ้มแต่น้ำตาของเธอไหลออกมาเธอสูญเสียการควบคุมอารมณ์ของเธอโดยสิ้นเชิง หลังจากนั้นไม่นานในที่สุดเธอก็สงบลงเล็กน้อยแต่เธอยังคงจับมือของเย่เซียวไว้และมองดูเขาราวกับว่าเธอไม่สามารถหยุดมองเขาได้ เย่เซียวรู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณของเขาที่ร่าเริงขึ้น มันไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนของจิตวิญญาณของเย่เซียวในวัยเยาว์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงหัวใจของราชาเซียวที่ได้รับการสัมผัสด้วยในที่สุดข้าก็เป็นผู้ชายที่มีพ่อแม่แล้ว เขาเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่จำความได้ในที่สุดเขาก็ได้รู้ถึงความรู้สึกของการมีทั้งพ่อและแม่แล้วในที่สุดเขาก็มีครอบครัวแล้วมันเป็นความสุข มันเป็นพื้นฐานมันเป็นการพึ่งพา แม้ว่าพ่อแม่ของเขาจะอ่อนแอว่าเขาแม้ว่าพวกเขาจะให้การสนับสนุนได้จำกัดตราบใดที่พวกเขาอยู่ที่นั่นเขาก็รู้สึกได้ว่ามีคนที่ต้องพึ่งพาในโลกนี้เขาไม่ใช่เด็กอีกต่อไปโดยไม่มีครอบครัว ส่วนที่เหลือของจิตวิญญาณของเย่เซียวในวัยเยาว์ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเย่เซียวเองในที่สุด ขณะนี้ทั้งสองส่วนเชื่อมโยงกันด้วยความสุขและความเจริญรุ่งเรือง เย่ซวงและเย่ฮานอิจฉาเขาในขณะที่ดูเขาถูกแม่ของเขากอด ตอนนี้พี่ชายมีแม่แล้วเขามีความสุขมาก สำหรับพวกเราหญิงสาวทั้งสองอิจฉาและเสียใจในเวลาเดียวกันเธอเป็นแม่ของพี่ชายของเราซึ่งหมายความว่าเธอก็เป็นแม่ของเราเช่นกันแต่เราไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ เย่เซียวหันกลับไปและมองดูความคับข้องใจในดวงตาของหญิงสาวสองคนสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือถอนหายใจไม่ว่าเขาจะโดดเด่นแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเพื่อช่วยหญิงสาวสองคนในเรื่องนี้ได้ คืนนั้นตระกูลเย่กำลังจัดงานเลี้ยงคลื่นเสียงหัวเราะและเสียงร่าเริงดังก้องไปทั่วทั้งกลุ่มสมาชิกทุกคนของตระกูลเย่กำลังยิ้มนั่งอยู่ในโต๊ะซึ่งครอบครองห้องโถงหลักและลานบ้าน เย่เซียวนั่งระหว่างเย่กงซูและเย่หนานเทียนเย่กงซูไม่เคยละสายตาจากเย่เซียวตั้งแต่พวกเขากลับมาพบกันอีกครั้งแม้แต่วินาทีเดียว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรักและความเสียใจดูเหมือนว่าเธอต้องการชดใช้การเสียไปสิบแปดปีที่เย่เซียวหายไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เสี่ยวเสี่ยวลองนี่สิ เสี่ยวเสี่ยวเจ้าคิดอย่างไร ไม่ต้องกังวลข้าจะทำอาหารจานใหม่สำหรับเจ้าในภายหลัง อันนี้ด้วยเย่เซียวตกตะลึงเมื่อเขาเห็นอาหารกองสูงขึ้นในจานของเขาเย่กงซูเกือบจะให้ทุกสิ่งที่อร่อยบนโต๊ะแก่เขาเธอกำลังจะจัดหาอาหารทั้งหมดที่เธอเอื้อมถึงให้เขา เย่เซียวเชื่อว่ามังกรจะถูกยัดด้วยอาหารในจานของเขา เย่หนานเทียนเห็นเขาเขินอายดังนั้นเขาจึงพูดว่าซูเอ๋อ เจ้ากำลังจะทำให้เขาอัดแน่นจนตายเขาควรจะทำอาหารพวกนั้นให้เสร็จได้ยังไงแม้แต่หมูก็กินไม่ได้มากขนาดนั้น เย่กงซูกุมหัวของเธอเองแล้วพูดว่านั่นเป็นเรื่องจริงเสี่ยวเสี่ยวไม่สามารถกินมากขนาดนั้นได้ก็ให้เขากินอันที่ยังอุ่นๆที่เหลือก็ไม่จำเป็นต้องกินให้หมดก็ได้ เธอเริ่มย้ายอาหารจากจานของเย่เซียวไปยังเย่หนานเทียนปล่อยให้เย่เซียวอร่อยที่สุดเธอพูดว่าเสี่ยวเสี่ยวกินอันอุ่นๆและมอบอันเย็นให้พ่อของเจ้า เย่หนานเทียนลูบเคราของเขามองดูอาหารที่เหลือในจานอย่างพูดไม่ออกและรู้สึกเย็นชาในใจ ตอนนี้เขาอิจฉา เมื่อมีเพียงเย่กงซูกับเขาพวกเขาเป็นคู่รักที่รักกันมากซึ่งมีเพียงกันและกันในสายตาเขารู้สึกมีความสุขกับเธอ ตอนนี้เธอผลักเขาออกไปโดยสิ้นเชิงและอยู่ใกล้ลูกชายของพวกเขาเท่านั้น เธอมีแต่ลูกชายของเธอในทันที เย่เซียวรู้สึกได้ถึงความเศร้าในดวงตาของเย่ซวงและเย่ฮานเขายิ้มอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่าเอาหน้าทั้งสองแบ่งปันกับข้าจากนั้นเขาก็ให้อาหารบางส่วนในจานให้พวกเขา เย่หนานเทียนรู้สึกประหลาดใจ เซียวเซียวเป็นเด็กฉลาดมากแต่ทำไมเขาถึงทำสิ่งที่โง่เขลาเช่นนี้ ถึงอาหารจะอร่อยแค่ไหนก็อยู่ในจานของเจ้าตะเกียบของเจ้าแต่มันนอกจากนี้แม่ของเจ้าก็เอามันมาใส่จานของเจ้า แม้ว่าเจ้าจะสุภาพและให้ความเคารพต่อผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่าสองคนแต่อย่างน้อยเจ้าควรให้อาหารจากโต๊ะแก่หญิงสาวสองคน นี่มันไม่สุภาพเลยเจ้ากำลังทำให้ทั้งสองผู้มีอิทธิพลของโลกอับอาย อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้เย่หนานเทียนประหลาดใจอย่างยิ่งเย่ซวงและเย่ฮานต่างดวงตาสว่างขึ้นแล้วพูดว่าขอบคุณขอบคุณ จากนั้นพวกเขาก็หยิบอาหารและเริ่มกลืนพวกเขามีความสุขจริงๆที่ได้กินอาหารนั้น พวกเขาไม่ได้แสดงไม่เลยแม้ว่าอาหารจะมาจากแม่ของพวกเขาแต่ก็มาจากแม่ของพี่ชายของพวกเขาสำหรับพวกเขามันเกือบจะเหมือนกับอาหารจากแม่ของพวกเขาเอง เมื่อพวกเขากินอาหารพวกเขาก็ได้ลิ้มรสความรักของแม่จริงๆความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่หญิงสาวทั้งสองปรารถนาอย่างแรงกล้าเมื่อพวกเขากินอาหารน้ำตาก็พร่ามัว เย่ฮานถอนหายใจเคี้ยวอาหารแล้วพูดว่าน้องเย่รักเด็กคนนี้มากความรักที่เจ้ามีต่อเขาช่างน่าอิจฉาเราถูกพ่อแม่ทอดทิ้งตั้งแต่เราเกิดเราไม่เคยเห็นหน้าแม่การที่แม่เลือกอาหารให้เราไม่เคยเป็นประสบการณ์ของเราเลยข้าเดาว่าเราเป็นหนี้ลูกสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เย่ซวงต้องการหยุดเธอไม่ให้พูดคำแปลกๆแต่เธอก็ไม่อยากทำลายบรรยากาศดีๆของทุกคนด้วย เมื่อเธอได้ยินสิ่งที่เย่ฮานพูดเธอก็ถอนหายใจยาวเช่นกัน เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ